อัปเดตสต็อกกันอีกหนึ่งรอบค่ะลูกค้าค่ะวันนี้มีเข้ามาใหม่โคตรเยอะเลยใครอยากได้คันไหนติดต่อเข้ามาช่องทางที่อยู่ให้ไว้ด้านล่างลูกค้าค่ะติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย สามารถนะคะ เป็นเจ้าของรถนะคะที่รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะสภาพบางคันคือน้องๆป้ายแดงนะคะออกง่ายฟรีดาวไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะเครดิตไม่ติดปัญหาแบ็คลิสบูโรนะคะสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เชื่อไหมว่า Toyota Revo 4 ประตูตัวเตี้ยคันนี้มีแครี่บอยนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานค่ะนะคะเพิ่มเติมคืออะไรรู้ป่ะนะเพิ่มเติมคือราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะมากคันนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่สดๆเลยลูกค้าค่ะคันนี้นะคะได้เกียร์ออโต้ค่ะ Toyota Hilux Revo ตัว Z Edition 4 ประตูนะคะเบาะผ้านะคะไม่ช้ำเลยสักนิดเดียวตึงๆเลยลูกค้าค่ะคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วอยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามาเชื่อไหมว่าอีกอย่างหนึ่งนะลูกค้าไม่น่าเชื่อเลยคันนี้ฟรีดาวได้ค่ะผ่อนหลักพันเท่านั้นเองประมาณ 8,000 รายได้นะคะ 15,000 16,000 นะคะสามารถเป็นเจ้าของนะคะรถสวยๆแบบนี้ได้จำป้ายทะเบียนไว้เลย 1560 นะต่อมาค่ะสำหรับสาวกนะคะ Toyota Yaris นะคะลูกค้าขาคันนี้นะคะป้ายทะเบียน 4793 ฟรีดาวผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะได้ตัวท็อปเลยจัดทรงลงล้อตัวแม็กมาให้เรียบร้อยเลยลูกค้าราคาดี 200,000 กลางๆคันนี้กับ Toyota 1.2 ตัว G ปี 2015 ใครอยากได้ติดต่อเข้ามาค่ะมีแค่ 1 คันเท่านั้นสภาพแบบนี้สวยๆว้าวๆแบบนี้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยจากช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะทักแชทแอดไลน์ได้ดูคันนี้สิคะภายในนะคะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยลูกค้า อันนี้นะคะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานนะคะเบาะหนังมาจากโรงงานได้ตัวท็อปค่ะนะคะมีกล้องถอยให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะด้านหลังเป็น5ประตูตัว 1.2 ตัว G นะคะแต่งชุดแต่งมาให้นะคะจากโรงงานเลยอันนี้จากศูนย์ค่ะชุดแต่งจากศูนย์มาให้ชอบคันนี้ติดต่อเข้ามา 0987067324 หรือลูกค้าท่านใดค่ะสะดวกนะคะติดต่อนะคะอยากจะเข้ามาที่นะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะมาทดลองขับหลายๆคันนะคะเรามีมาตรฐานเลยรถของเรานะคะเป็นรถเกรด A ทุกคันนะคะให้ดูนอกเรื่องกันอีกสักนิดนึงลูกค้าค่ะมาที่ถนนสุวินทวงศ์ 46 หนองจอกกรุงเทพนะคะลูกค้านะคะสังเกตข้อสังเกตง่ายๆอยู่ติดถนนใหญ่แล้วมีนะคะศูนย์บริการไทยพลัสอยู่ข้างหน้านะคะชอบนะคะคันไหนมาติดต่อหาเซลล์อยู่ได้ตลอดเลยนะคะอย่างคันนี้เหมือนกันค่ะคันนี้เพิ่งเข้านะคะลูกค้ากับ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G คันนี้เป็นตัวน้ำมันนะคะลูกค้าคันนี้เป็นในส่วนของตัวน้ำมันล้วนชอบติดต่อเข้ามาได้เลยเหลี่ยมสีตัวรถบอกเลยว่าชัดมากๆกับสีบรอนซ์เงินนะคะอันนี้เป็นโฉมหน้าตัว New Altis เป็นรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งฟรีดาวยอดจัดได้ล้นเลยลูกค้า ฟรีดาวน์ยอดจัดได้ล้นๆเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผ่อนเพียงหลักพันเท่านั้นดูภายในสภาพแบบสวยมากๆคันนี้กุญแจนะคะกุญแจนะคะเป็นแบบ smart keyless คันนี้กุญแจเป็นแบบ smart keyless ให้นะคะลูกค้าแล้วก็เครื่องยนต์นี่บอกเลยว่าวิ่งเป็นล้านโลไม่เป็นไรลูกค้าดูนะคะคันนี้สวยมากๆนะคะได้เป็นตัวปี 2020 ด้วยคันนี้ 479,000 ไมล์แค่ 120,000 กิโลนะคะถือว่าใช้งานนะคะปกติเลยเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดคันนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะต่อมาค่ะเห็นแฝด3อยู่ตรงนี้ไหมลูกค้าสำหรับสาวกนิสสัน สำหรับสาวกนิสสันนาวาร่านะคะแฝด3มาเลยนะคะนี้นะคะ3คันนี้เป็นรถหน่วยงานค่ะยังไม่ติดจองลูกค้าอยากได้ติดต่อเข้ามานะคะเป็นตัว แคริเบอร์4ประตูนะคะมีในส่วนของ ตัวแคริบอยจัดมาให้นี่นะคะมีป้ายอยู่เลยว่าเป็นรถเข้าใหม่นะคะลูกค้าชอบคันไหนติดต่ออยู่เข้ามา8906ไหมชอบคันนี้ไหมอันนี้เพิ่งลงเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆเลยนะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าขายดีมากๆฟรีดาวน์ได้นะคะเชื่อไหมว่าผ่อนเพียงนะคะ 8,000 9,000 เท่านั้นเองได้รถปีใหม่ๆเลยนะลูกค้าขาแล้วได้รถหน่วยงานค่ะมีเล่มพร้อมโอนทุกคันเอกสารครบไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนดูคันนี้นะคะอย่างเช่นคันนี้ดูเหลี่ยมสีตัวไฟตัวทุกอย่างเลยลูกค้า สวยมากนะคะตัวเหลี่ยมตัวสีคมชัดมากๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าดู นะคะตัวเบาะตัวหนังนะคะสีดำสวยๆเลยลูกค้ามีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ราคาดีค่ะราคาดีนะคะบอกเลยว่า 400,000 กว่าบาทเท่านั้นภายในมีแอร์หลังให้อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆดูนะคะเนี่ยช่างกำลังดูแลนะคะเก็บความเรียบร้อยเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าขาสวยงามบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมาซื้อรถที่นี่นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นได้เลย 1.29% ตลอดอายุสัญญา 36 งวดลูกค้าหรือใครจะผ่อนยาวอีกนิดนึงแต่ก็ยังได้ดอกเบี้ยใน 1.99 มีที่นี่ที่เดียวที่ดอกเบี้ยสามารถชนป้ายแดงได้อายุงานผ่านโปรซื้อได้มีเครดิตมีภาระเยอะไม่เป็นไรขอแค่ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะลูกค้าแล้วรู้ผลอนุมัติผลสามารถทราบเรื่องได้ภายใน 30 นาทีลูกค้าสามารถนะคะมาฟาสรับรถรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะหรือต่อไปลูกค้าขาเดี๋ยวแวะเวียนมาตรงนี้อีกสักนิดนึงสำหรับสาย 5 ที่นั่งนะคะสำหรับสาย 5 ที่นั่งลูกค้านี่เห็นสวยๆแบบนี้เชื่อไหมว่าบางคันนะผ่อนหลักพันนะถ้าชอบนะคะในส่วนของตัวไฮบริดจัดให้เลยสวยๆเลยลูกค้าขาเป็นสาวกโตโยต้าไหมอย่างคันนี้ค่ะนะคะเป็น CHR 1.8 ตัว Entry นะคะคันนี้ได้รถปี 2018 159,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8-9,000 สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย บอกเลยว่ารถที่นี่สวยน่าใช้ สภาพดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันออกได้ทุกอาชีพ ง่ายๆ ผ่อนสบายๆ เบาๆ ดอกเบี้ยชนป้ายแดง หาที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากที่นี่นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากที่นี่ชอบคันไหนติดต่อเข้ามา 0987067324 ดูค่ะมีรถเยอะขนาดนี้ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้วได้รางวัลการันตีจากแบงค์มากมายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าขาเรานะคะมีสถาบันการเงินเยอะมากๆ ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนขอแค่ไม่ติดปัญหาเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะคะมีอายุงานนะคะที่ผ่านโปรแล้วมีอายุงานต่อเนื่องหรือลูกค้าท่านไหนที่เป็นอาชีพอิสระอย่าคิดว่าตัวเองซื้อไม่ได้ ซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ รถที่นี่มีการรับประกันนะคะ แล้วก็นะคะมีการตรวจรถจากบริษัทตรวจรถชั้นนำมี 274 รายการมีใบในการตรวจรถให้สบายใจได้ไม่มีน้ำท่วมมีรถ 5 ดาวไปใช้งานคุ้มๆสุดๆเลย ชอบคันไหนติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่รถกระบะ4ประตูทุกอย่างมีครบเลย ชอบนะคะ อย่าลืมนะติดต่อเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป ลูกค้ากดแจ้งเตือนไว้ให้หน่อยเพราะว่าบางทีมีรถหลักหมื่น หรือรถแสนกว่าๆแต่สามารถออกได้โดยที่ลูกค้าไม่ใช้เงินดาวน์ผ่อนได้อีกต่างหากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ